สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันทำการศึกษาวิชาอายตนะยมกะการสามปุคคโลกาสะ วันนี้เราจะศึกษาที่หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะ หน้าหนังสือ หน้าหนังสือ เป็นคู่รูปากับธรรมา นะ รูปากับธรรมา วันนี้เริ่มต้นที่โยม สุมาลีนะ โยมสุมาลี โยมสุมาลี
นมัสการค่ะ
เมื่อวานเป็นคนที่เท่าไหร่
คนแรกค่ะ
คนแรกนะ
ค่ะพระอาจารย์
วันนี้ก็คนแรกอีกใช่ไหม
ค่ะ
ดีไหมโยมอ่ะ หัวเราะ <laughs> ตกลงดีไหม
ดีค่ะ
นะดีก็ดีก็ เอ่อ let's go ดินะ let's go สันนิษฐานอะไรจะเกิด
รูปาค่ะ
ทำไมเสียงเบาอ่ะ
โอเค
ทำไมเสียงเบา
ค่ะรูปาค่ะพระอาจารย์
มันก็ยังเบาเหมือนเดิมยาวเบากว่าเดิมด้วยซ้ำ
ดัง
หรือว่าอาตมาก็เปิดลำโพงเยอะแล้วนะ รูปาจะเกิดก็ต้องเป็นภูมิไหนบ้าง
กามรูป อรูปสองขา
เบานะเสียงโยมเบานะ
อา กามรูปอสัน
เสียงเบาเสียงโยมเบา เสียงโยมมันเบานะ รูปาจะเกิดก็ต้องเป็นกามรูปอสัน
กาม รูป อสันสองขา
สองขา
เว้นสุทธาวาสภูมิห้า
เป็นสุทธาวาสนะ สังสยะท่านที่หนึ่งต้องการองค์ธรรมที่
แต่ธรรมา
แต่
จักไม่เกิด
แต่ธรรมาจักไม่เกิด นะ สังสยะ ท่อนที่สองต้องการองค์ธรรมที่ตรงนี้ใส่เครื่องหมายให้หน่อยนะ ใส่เครื่องหมายถูกให้หน่อย ธรรมาก็จักเกิด
จักเกิด
นะ พอเราไปหาองค์ธรรมดูแล้วธรรมาจักไม่เกิดมีไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่มีนะไม่มีนะ ไม่มีนะอ่าไม่มีก็คิด แล้วถ้าท่อนที่หนึ่งไม่มีองค์ธรรมแบบนี้เนี่ยไม่ต้องไปหาต่อนะเสียเวลานะ ตอบว่าอะไรทันทีเลยนะ
อามันตาเจ้าค่ะ
แปลว่าอะไรอมันตา
ไม่
เสียงเบาจริงนะเนี่ยไม่รู้เพื่อนๆได้ยินไหม
อันนี้ไว้ใกล้ๆปากแล้วนะคะเนี่ย
อือหือ ทำไมอาตมา
นะคะพระอาจารย์ได้ยิน ได้ยินอยู่ค่ะ
อาตมาลำโพงร้อยหนึ่งแล้วนะ เอาว่าไป ว่าไป
ตอบว่าอามันตาใช่
อามันตาใช่ <coughs> นะก็ เกิดทั้งรูปาและธรรมานะ รูปาก็เกิดธรรมาก็เกิดนั่นเอง สรุปว่าองค์ธรรมก็ได้กามสองขารูปสองขาอสันสองขาถูกไหม
ถูกเจ้าค่ะ
กามรูปรวมเป็นอะไร
ปัญจะเจ้าค่ะ
กามรูปรวมเป็นปัญจอสันแทรกได้ไหมอสันแทรกไปในตัญจะได้ไหม
อาสั ไม่ได้เจ้าค่ะ
ไม่ได้เพราะอะไร
เอ่อ
เพราะอะไรหรือว่าอัดเสียงอาตมาเบาก็เลยเบาตาม
อ๋อไม่เบาค่ะ
เราไม่เบาไม่เบาไม่เบานี่เอาเรื่องเหมือนกันนะ
<chuckles>
<laughs> อ้าวอย่าลืมนะถามไว้เนี่ยเมื่อกี้ <laughs> อสันแทรกเข้าไปในปัญจะไม่ได้เพราะอะไร เพราะอะไรเพื่อนๆได้ช่วยกันหน่อยเพื่อนๆ
ขันธ์ไม่เท่ากันค่ะ
ขันไม่เท่ากันมันถูกแต่มันยังไม่เต็มร้อย ถูกนะเนี่ยแต่ยังไม่เต็มร้อย ปัญจะแปลว่าอะไรเนี่ยปัญจะ
แปลว่าห้า
แปลว่าห้าอสันอสันกี่ขันธ์ปัญจะกี่ขันธ์
ขันธ์เดียว
อะไรขันธ์เดียวตอบให้มันชัดๆใครขันธ์เดียว
อสันค่ะ
อสันขันธ์เดียวปัญจะกี่ขันธ์
ห้าขันธ์เจ้าค่ะ
มันจะไปแทรกอยู่ในปัญจะไม่ได้นะ แต่กามรูปที่รวมกันได้ก็เพราะว่ากามก็กี่ขันธ์
ค่ะ ห้าขันธ์
รูปก็กี่ขันธ์
รูปก็ห้าขันธ์
เหมือนกันเห็นไหมรวมเป็นปัญจโวการะไงโวการะแปลว่าอะไรนะ โวการะแปลว่าอะไร
ภูมิ
โวการะแปลว่าขันธ์เอามาจากไหนเนี่ยโวการะแปลว่าภูมิเนี่ย
ขันธ์
หมดภูมิเลยนะ โวการะแปลว่า
คิดว่าภูมิที่มีห้าขันธ์ค่ะพระอาจารย์
เนี่ย เนี่ยโวการะคำเดียวเนี่ยแปลว่าขันธ์นะจดไว้ด้วยนะ
ค่ะค่ะ
จดไว้ด้วยนะ แล้วใครมาสัมภาษณ์กับอาตมาเนี่ย จะลองถามดูในกลุ่มเรานะ ตะวันสัมภาษณ์ ถามนอกเรื่องว่าโวการะแปลว่าอะไรตอบไม่ได้เนี่ยทำไงดีนะ นะ โยมสุมาลี
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะ ไม่ธรรมดาตอบไม่ได้ไม่เป็นไร อ่าโวระโวการะแปลว่าอะไร
แปลว่าขันธ์เจ้าค่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอาตมาเขียนให้ เห็นไหม เห็นที่เขียนไหม
โยมยังไม่เห็นเอาเห็นแล้วค่ะ
โอ้ยังไม่เห็นนี่ไปไหนอ่ะ
เลื่อนเลื่อนยังเลื่อนไม่ถึงค่ะพระอาจารย์ขยายมันก็เลยอยู่ทางขวาค่ะ
อืมอืม โอเคนะสรุปได้ปัญจะสองขาไปปัญจะซ้ำอสันสองขาไปอสันซ้ำถูกไหม
ค่ะ
เออปัญจะสองขาไปปัญจะซ้ำปุสี่พ้นเสกขะสามนะ ภูมิก็ปัญจะยี่สิบเอ็ดภูมิเพราะเว้นสุทธาวาสไปห้า ส่วนอสันเนี่ยไม่มีปัญหานะ เอาละอ่านได้เลย
อนุโลมปุจฉายัสสะยัตถะรูปายตนังอุปัชชิสติตัสสะตัตถะธัมมายตนังอุปัชชิสติติ รูปายตนะจะเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดธัมมายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวการภูมิและจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับปัญจโวการภูมิยี่สิบเอ็ดเว้นสุทธาวาสภูมิห้า สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญสัตตภูมิและจะเกิดในอสัญญสัตตภูมิอีกกับอสัญญสัตตภูมิหนึ่ง สาธุค่ะ
สาธุ เรียบร้อยไปหนึ่งคู่ ต่อไปก็โยมเอ๋โยมเอ๋
นมัสการค่ะ
สาธุ โยมเอ๋ เอ๋ปารินาป่ะไม่ใช่นะ ไม่โยมเอ๋
ไม่ค่ะ
<laughs> เอ๋อะไรอ่ะ เอ๋
เออรุณีค่ะ
อ๋อเอ๋อรุณี <laughs> เอ๋อรุณีเลยนะ เออรุณีมาแล้วนะ สันนิษฐานอะไรจะเกิด
ธรรมาจะเกิดค่ะ
มาจะเกิดนี่มาครบภูมิเลยเว้นแต่อะไร
สุทธาวาสภูมิห้าค่ะ
เพราะอะไร
ไม่เกิดซ้ำค่ะ
ไม่เกิดซ้ำ นะ แต่ถ้าไปตอบว่าเพราะธรรมาจักไม่เกิดได้ไหม <laughs> มันต้องมีคำว่าซ้ำเออมันเกิดนะ
ธรรมา ค่ะ เกิดแต่ไม่เกิดซ้ำ
ใช่ไม่เกิดซ้ำนะประเด็นมันอยู่ตรงนั้น สังสยะท่านแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่อะไรจักไม่เกิด
แต่รูปาจักไม่เกิดค่ะ
แต่รูปาจักไม่เกิดท่อนที่สองเนี่ยใส่เครื่องหมายถูกให้ด้วยนะ
ค่ะ
ท่อนที่สองรูปาก็
จักเกิดค่ะ
พอเราไปดูองค์ธรรมแล้วเนี่ย รูปาจักไม่เกิดมีไหม
มีค่ะ
คือ
อารุอารูปสองขาค่ะ
รูปสองขาไปอรูปซ้ำถูกไหม
ค่ะ
อ่า ต้องเป็นอารูปที่จะไปอารูปนะไม่ใช่อารูปที่จะไปกามนะ ถูกไหม
ค่ะ
อ่าถ้าไปกามเนี่ยก็จะมีรูปาเกิดไง
ค่ะ
ถ้าอารูปไปอารูปเนี่ยก็มีแต่ธรรมาเห็นไหม มีแต่ธรรมาเนี่ย นะไม่มีรูปาไงถูกไหม
ค่ะ
อ่าจึงต้องกำชับว่า อารูปไปอารูปซ้ำก็คือ และจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกนั่นแหละถูกไหม
ค่ะ
บุคคลเนี่ย ติหนึ่งพ้นเสกขะสามนะเราต้องสังเกตไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาสอบจริงๆเนี่ย <laughs> บางทีมันนึกไม่ออกนะ รู้ว่ามีจำนวนคนเท่าไหร่ใครบ้างนะ ปุสี มรรคสีผลสีหรือปุสีอริยะแปดเนี่ยเรารู้อยู่นะ แต่เวลาจะเรามาจัดสรรให้มันลงตัว กับ ภูมิปัจจุบันและภูมิอนาคตเนี่ย เอาเข้าจริงบางทีมันมันงงๆอยู่เหมือนกันนะต้องสังเกตไว้นะ ถ้าเป็นอรูปสองขาคือใครเงี้ย ถ้าปัญจสองขาคือใครอย่างเงี้ยนะต้องสังเกตไว้ ส่วนอสันเนี่ย มันยิ่งกว่าหลับตาอีกปิดหูก็ได้นะ ยังไงก็รู้นะอสันขาเกิดก็ใคร
สุหนึ่งค่ะ
อสันขาตายก็ใคร
สุหนึ่งค่ะ
อสันสองขาก็ใคร
สุหนึ่งค่ะ
นั่นไงเห็นไหมมันง่ายแบบนั้น นั้นเราก็ ให้ ให้เรียกว่า ให้ความ สำคัญหรือใส่ใจเป็นสำคัญกับ ภูมิอื่นๆนะภูมิอื่นๆอสันเนี่ย รู้อยู่แล้วไงไม่ใช่เรื่องยาก อ้าวไปต่อ สังสยะท่อนที่สองรูปาก็จะเกิดล่ะมีองค์ธรรมไหม
มีค่ะ
มีอะไรบ้าง
กามรูป
อสันน่ะหายใจอ๋อต้องหายใจก่อน
อสันค่ะ จะรวมค่ะกามรูปรวมเป็นปัญจค่ะ
อะไรนะ เมื่อกี้จะรวมเลย จะรวมอะไร
หยุดไปจะรวมกามรูปรวมกันเป็นปัญจค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งรวมเอามาให้ครบสามภูมิก่อน
ค่ะ
เบื้องต้นต้องบอกกามรูปอสันก่อน นะ
ค่ะ
แล้วจากนั้นค่อยรวมกามรูปเป็นอะไรนะ
ปัญจค่ะ
เป็นปัญจ นะ เอาละนอกนั้นไม่มีปัญหาเราก็จะไปดูวิสัชนากันหน่อยบทแรกได้อะไรสองขานะ
อารูปสองขาค่ะ
รูปสองขาก็วิสัชนาตามนั่นเลยตามนั่นเลย ว่าไงนะ
อรูปานังค่ะ
อ่าถูกไหมถูกไหม จากนั้นไปดูกันต่อหมดหลังถือว่าได้องค์ธรรมกี่ชุดเนี่ย สองชุดนะ
ค่ะ
สองชุดนะปัญจสองขาชุดหนึ่ง ถูกไหม อสันสองขาชุดหนึ่งปัญจสองขาวิสัชนาว่าไง
ค่ะ ปัญจโวการานังค่ะ
ปัญจโวการานังอสันสองขาล่ะ
อสัญญาสัตตานังค่ะ
นั่นไงเห็นไหมเห็นไหม สบายสบายถามมาตอบได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
นะ จริงนะให้มันแน่นะ
ตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้ <laughs> ไม่ได้ถามตอนนี้ถามตอนนั้นตอบตอนนั้น โอเคว่าไปว่าไป
ปฏิโลมปุจฉายัสสะวาปนะยัตถะธัมมายตนังอุปชิสติ ตัสสะตัตถะรูปายตนังอุปชิสติติ หรือว่าธัมมายตนะจะเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด รูปายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา อรูปานังเตสังตัตถะธัมมายตนังอุปชิสติโนจะเตสังตัตถะรูปายตนังอุปชิสติ ปัญจโวการานังอสัญญาสัตตานังเตสังตัตถะธัมมายตนันจะ อุปชิสติ รูปายตนันจะอุปชิสติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในอรูปภูมิในภูมินั้นธัมมายตนะจะเกิดแต่รูปายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในปัญจโวการภูมิอสัญญาสัตตภูมิในภูมินั้น ธัมมายตนะก็จะเกิดรูปายตนะก็จะเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิและจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับอรูปภูมิสี่ และปุถุชนสี่ผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวการภูมิและจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับปัญจโวการภูมิยี่สิบเอ็ดเว้นสุทาวาสภูมิห้า สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิและจะเกิดในอสัญญาสัตตภูมิอีกกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่งองค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น สาธุค่ะ
สาธุ ต่อไปเป็นปัจจนิก ปัจจนิกก็โยมมาไหลนะโยมมาไหล
นมัสการค่ะพระอาจารย์
สาธุ โยมมาไหลนะ โยมมาไหล แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เพิ่ม ตัวหนังสือนะ ให้มันใหญ่ๆโยมมาอะไรจะได้เห็นชัดๆ อืม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
เอาละ ปัจจนิก สันนิษฐานว่าไงสันนิษฐานว่าไง
รูปาจักไม่เกิดค่ะ
รูปาจักไม่เกิด เสียงสำเนียงอย่างนี้เนี่ยใครนะมาก่อนและแน่นอนกว่าเพื่อน
ปัจฉิมะสามมาก่อนค่ะ
ปัจจิมะสามสามนี่เป็น ตัวเลขของภูมิไหนเนี่ย
กามรูปอรูปสองขาค่ะ
อืมนอกจากปัจฉิแล้วตามด้วยกมดภูมิที่รูปาเกิดไม่ได้ คือ
อรูปสองขาค่ะ
อรูปสองขา นะ สังสยะท่อนแรกว่าไง
ธรรมา
แต่
แต่ธรรมาจะเกิดค่ะ
สังสยะท่านที่สองว่าไง
ธรรมาก็จะไม่เกิดค่ะ
ธรรมาก็จะไม่เกิดพอไปดูองค์ธรรมแล้ว ธรรมาจะเกิดมีไหม
มีค่ะ
คือ
อรูปสองขาค่ะ
รูปสองขาซ้ำใช่ไหม
สัมภูมิค่ะ
อืม ธรรมาจักไม่เกิดมีไหม
มีค่ะ
ก็คือ ปัจฉิ
ปัจฉิมะสามค่ะ
ปัจฉิสามนะ กามรูปรวมเป็น
ปัญจะค่ะ
อรูปเปลี่ยนเป็น
จตุค่ะ
จบ แยกเป็นปัจฉิโดยตรงกับโดยอ้อม นะ
ค่ะ
นี่ก็คุ้นๆนะสังเกตไว้นะปัจฉิโดยตรงเนี่ยเว้นอบายสี่ ปัจฉิโดยอ้อมเว้น
อกนิฏฐาภูมิค่ะ
นะ เอาละต่อไปไปดูวิสัชนานะวิสัชนา หมวดแรกได้อะไรสองขาเนี่ย
อรูปสองขาค่ะ
รูปสองขาวิสัชนาว่า
อรูปานังค่ะ
อรูปานังนะ หมวดหลังได้ปัจฉิเต็มเต็มไหม
เต็มค่ะ
ปัจฉิเต็มก็วิสัชนาเต็มเลยว่า
ปัจฉิมภวิกานังค่ะ
อ่าไม่ต้องใส่ ภูมินะไม่ต้องใส่จตุโวกาเรปัญจโวกาเรข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องมีนะ เพราะมาหมด แต่ถ้ามาแค่ปัญจะเราก็จะใส่ว่าปัญจโวกาเรปัจฉิมภวิกานัง ถ้ามาทั้งถ้ามาแค่อรูปเราก็อรูเปปัจฉิมภวิกานังถูกไหม
ค่ะ
ถ้ามาแค่กามเราก็เขียนว่า
ค่ะ
กามาวจเร
กามาวจเร
นังถ้ามีมาแค่รูปเราก็จะเขียนว่า
รูปาวจเร
เออถ้ามาหมดเลยกามรูปอรูปเขียนว่าไง
ปัจฉิมภวิกา ปัจฉิมภวิกานังค่ะ
เอออย่าไปเขียนนะอย่าไปเขียนว่าอะไรนะ จตุโวการเรปัญจโวการเรปัจฉิมภวิกานังนะอย่าไปเขียนงั้นนะ
ค่ะ
เขียนมาเนี่ยเขาบอกว่าเราเขียนเกิน เราเขียนเกิน คำว่าจตุโวการเรปัญจโวการเรไม่ต้องมีก็รู้กันว่าคือสามภูมินั้นนะ คือจตุปัญจะคือกามรูปอสกามรูปอรูปนั่นเองนะ
ค่ะ
เอาละอ่านได้แล้วอ่านได้แล้ว
อนุโลมปุจฉายัสสะยัตถะรูปายตนังนุปปัชชิสติ ตัสสะตัตถะธัมมายตนังนุปปัชชิสติติ รูปายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด ธัมมายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอรูปานังเตสังตัตถะ รูปายตนังนุปปัชชิสติ โนจะเตสังตัตถะธัมมายตนังนุปปัชชิสติ ปัจฉิมภวิกานังเตสังตัตถะรูปายตนัญจะนุปปัชชิสติ ธัมมายตนัญจะนุปปัชชิสติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในอรูปภูมิในภูมินั้นรูปายตนะจักไม่เกิดแต่ธัมมายตนะจักเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น บุคคลที่เป็นปัจฉิมภวิกะเหล่านั้นในภูมินั้นรูปายตนะก็จักไม่เกิดธัมมายตนะก็จักไม่เกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิอีก กับอรูปภูมิสี่ และติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขะบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิกับจตุโวการภูมิสี่ปัญจโวการภูมิยี่สิบสองเว้นอบายภูมิสี่ปัจฉิมภวิกะโดยตรง ปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในสามสิบภูมิและจะไม่เกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับสามสิบภูมิเว้นอกนิฏฐาภูมิปัจฉิมภวิกะโดยอ้อม องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุค่ะ
สาธุถามหน่อยโยมมาลัย
ค่ะ
ถามหน่อยไม่ได้ถามคนชื่อหน่อยนะถามคนชื่อมาลัย
ค่ะ
ถามว่าอสันมีไหมเนี่ยในอ้อมเนี่ย
ในอ้อมอสันมีไหม
ในเนี้ยในเนี้ย ในเนี้ยมีอสันไหม
มีค่ะ
มีดูจากไหน
ก็ฉีอ้อม
<laughs>
จะไม่มีแค่อัตนิฐาค่ะ
อืม
อสันไม่เกิดซ้ำภูมิ
ไม่คือ อืมไม่ซ้ำนั่นแหละใช่ไหม
ค่ะ
อืม แล้วก็เนี่ยตัวเลขมันเท่าไหร่
ตัวเลข สามสิบค่ะ
เราเว้นไปเท่าไหร่
เว้นไปหนึ่งค่ะ
หนึ่งที่เว้นคืออะไร
อกนิฏฐาภูมิค่ะ
โอเคจบไปต่อ
สาธุค่ะ
อืม ไปต่อก็ใครอ่ะทีนี้ ก็โยมแอนนาใช่ไหมที่ขาดไปสองสัปดาห์
เจ้าค่ะ
ต่อไปก็ก็จะขนานนามว่าแอนนาสองสัปดาห์ <laughs> ขาดไปตั้งสองสัปดาห์นะ เป็นตั้งเลยนะ
ค่ะ
เป็นตั้งเลย โยมตุ๊กตามาอย่างโยมตุ๊กตา
มาแล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์
ตุ๊กตาช้าประจำมาอย่าง
<laughs> โอ้ย
<laughs> อ้าวเดี๋ยวโยมแอนนาก่อน คู่นี้ว่าไงโยมแอนนาสันนิษฐาน
ธรรมะจักไม่เกิดค่ะ
มาจากไม่เกิด ระดับธรรมาไม่เกิดก็มีแค่
ปัจฉิมะค่ะ
ธรรมะมาพร้อมเลขอะไร
สามค่ะ
เลขสามเป็นสัญลักษณ์ของภูมิไหนบ้าง
กามรูปอรูปสองขาค่ะ
ทั้งทยะท่านแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่อะไรจะเกิด
แต่ รูปาจักเกิดค่ะ
ท่านที่สองล่ะ
รูปาก็จักไม่เกิดค่ะ
รูปาก็จะไม่เกิดพอไปดูองค์ธรรมแล้วรูปาจะเกิดมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีก็คิด จบเลยอามันตาไหม
ค่ะ ค่ะอามันตาค่ะ
อามันตาได้ปัจฉิสามเต็มเต็มรวมกามรูปเป็นปัญจะเปลี่ยนอารูปเป็น
จตุค่ะ
จบง่ายง่ายสบายสบายเลยนะ
ค่ะ
เอาคู่ยากๆให้โยมแอนนา เอาคู่ง่ายเนี่ยมัน ดูถูกไปหน่อยนะ
ไม่ผิดค่ะอาจารย์
ไม่ผิด ไม่ เอาละอ่านได้เลย
ติโลมปุจฉายัสสะวาปนะยัตถะธัมมายตนังนุปปัชชิสติ ตัสสะตัตถะรูปายตนังนุปปัชชิสตีติ หรือว่าธัมมายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด รูปายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา อามันตา ใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสกขบุคคลสาม ที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ อรหัตผลบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ กับจตุโวการภูมิสี่ ปัญจโวการภูมิยี่สิบสอง เว้นอบายภูมิสี่ ปัจฉิมภวิกะโดยตรง ปุถุชนสี่ ผลเสกขบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในสามสิบภูมิ และจะไม่เกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีก กับสามสิบภูมิ เว้นอกนิฏฐาภูมิ ปัจฉิมภวิกะโดยอ้อม สาธุ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุ จบไปหนึ่งชุด